สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ เอาพระวันวะเอาพระ พันวษาแดงนะคะ กลายนะคะ จะมาย้ายกระถางนะคะ ปลูกไว้ประดับบ้าน เป็นต้นบอนสีอีกต้นหนึ่งที่สวยนะคะ ด่างๆ เนี่ย จะลองย้ายกระถางแล้วเพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโต วันนี้จะย้ายกระถางเดี๋ยวลองดูได้กระถางใบสวยๆก็วาง ทดลองดูก่อนว่ากระถางเล็กกระถางใหญ่จะเหมาะสมกันไหมก็เลย ย้ายเข้าย้ายออกได้กระถางสักหน่อยเดี๋ยวเอาดินใส่ เกลี่ยดินให้พอดี ทดลองก่อนนะจะพอดีไหมนี่ยังสูงอยู่ มันสูงเกินขอบกระถางไม่อยากจะให้สูงมาก เดี๋ยวจะเอาดินออกอีกนิดนึงแต่ขอลองดูก่อนนะคะ ทดลอง ใส่ดินก้นกระถางลงไป ให้มันพอเหมาะแล้วใส่ใหม่ เอ้ยขนาดนี้ได้พอดี เดี๋ยวเอาไม้ค้ำเก่าออกก่อนนะคะ ก้านทรงยังอ่อนอยู่ อันนี้เลี้ยงในร่มนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าก้านจะยังอ่อนยังไม่แข็งแรง แต่ว่าใบนี่กัดสีสวยมากเลยนะคะ ออกแดงมาตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนี่ ก็จะจัดเดี๋ยวย้ายเปลี่ยนกระถางสักหน่อย เอาออก ก็จะเอาดินเดิมใส่ด้วย ก็เติมดินใหม่ไปด้วยนะคะ นี่เน้นขุยมะพร้าวเดิมๆ ยังไม่มีดินตอนนั้นกับเปลือกมะพร้าวสับผสมดินนิดนึง วันนี้ก็ได้ดินเยอะแล้วก็ผสมกับ เอาดินผสมกับขุยมะพร้าวเหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ กลัวมันจะเค็ม เดี๋ยวจะผสมน้ำหมัก ตอนรดตอนปลูกเสร็จนิดหน่อยแค่นั้นก็พอนะ เจือจางบางๆ วันนี้ใช้เหล็กคีบ นะคีบดินไม่ได้จับดินนะ วันนี้ มันง่ายดีเพราะว่าไม่ได้ใช้ดินเยอะใช้ดินนิดเดียว กดลงไปให้แน่นนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเอาแน่นมากหรอก เอาพอดีบอนสวยๆก็หาไม้มาค้ำ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไม้ ใหม่ไม้เอาไม้สั้นๆใส่ อันนี้ไม้ <laughs> ไม้ตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวมานะคะ มันสั้นจะเอามาค้ำใบนะคะ เพื่อให้ได้ทรงสวยๆ ไม้เก่าจะเอาไปใช้ค้ำต้นอื่นนะคะ ต้นที่มันสูงกว่านี้ ก็จะจับมัด เอาลวดมามัดประคอง ก็จะได้ทรงสวยๆนะคะ เดี๋ยวดินไม่พอเติมดินสักหน่อย นี่ตักใส่เลย บอนสีปลูกยังไงก็สวยนะคะ ใบสีแดงสดๆ มีแต้มขาวๆด้วยกระดูกสีแดงนะคะ ก้านก็สีแดงด้วยนะคะเนี่ย งามมากเลย ถ้าโตกอใหญ่ฟอร์มใหญ่กว่านี้ก็คงจะสวยกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวจัดไม้หน่อย กะว่าจะล้อมให้กลมๆไปเลย อันนี้ใช้ไม้ตะเกียบนะคะ อาจจะเอาลวดเก่ามาพัน ไม้เก่าก็จะเอาไปเอ่อไปปักค้ำต้นที่มันสูงกว่านี้ อันนี้จะใช้ไม้ค้ำล้อม สีไม้พอดีได้ทรงพุ่มเลยนะคะ เนี่ยเขาจะรวบเข้าก็จะสวย อยากได้ภาพสวยๆถ่ายข้างบนนะคะ จะมองไม่เห็นไม้ อ่า จัดสักหน่อยก็สวยเองค่ะ เนี่ยคราวนี้ก็เสร็จแล้วเอาน้ำมารดได้แบบเนี้ย น้ำแม่ใหญ่ก็ใช้น้ำหมักนะคะ น้ำหมักจากเศษอาหารที่บ้านนี่แหละ อยากให้อยู่นานก็เคล็ดลับนิดหน่อยก็คือรองด้วยจาน ไม่มีจานไม่มีอ่าแบบนี้ก็ใช้อย่างอื่นรองก็ได้นะคะ เนี่ยแม่ใหญ่แอ๊กใช้น้ำ น้ำหมักที่บ้านนี่แหละ เจือจางกับน้ำผสมนิดหน่อยแล้วก็ลดไว้เลยนะคะ ใช้ภาชนะรองนะคะ อะไรก็ได้เอามาลอง นะก็จะอยู่ได้นาน ต้นไม้ก็จะสดชื่นนะคะ